สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Detective Code M ช่องที่จะทำให้คุณลืมซีรีส์สืบสวนเรื่องเดิมๆไปได้เลย วันนี้เรามาพร้อมกับคดีที่บอกเลยว่าตลกร้าย จนคุณต้องกำหมัด คดีนี้ไม่มีการฆาตกรรม ไม่มีเลือด ไม่มีระเบิด มีแค่สร้อยคอเส้นเดียวที่หายไป ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดสร้อยคอธรรมดาธรรมดาเส้นหนึ่ง แต่มันดันหายไปจากห้องปิดตาย ที่มีตำรวจล้อมกรอบไว้แล้ว โคตรตลกร้ายเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มไขคดีไปพร้อมกันเลยครับ เมื่อคุณนิวตัน มหาเศรษฐีพันล้าน เจ้าของเพชรอัญมณีแห่งแสงจันทรัน มูลค่ากว่าพันล้านบาท จัดงานเลี้ยงหรูหราอลังการที่คฤหาสน์ของเขาเอง และในงานนั้นเอง เขาก็ได้อวดสร้อยคอเส้นนี้ให้แขกเหรื่อได้ชม แต่เพียงชั่วพริบตาเดียว ไฟดับ และเมื่อไฟกลับมาสร้อยคอเส้นนั้นก็หายไป ตำรวจรุดมาที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่มีใครพบเบาะแส ผู้ต้องสงสัยมีเพียงแค่ทุกคนที่อยู่ในห้องนั้น และผมนักสืบเควิน นี่แหละครับ คือคนที่ต้องมาไขปริศนานี้ และจากการตรวจสอบเบื้องต้น ผมก็พบกับความผิดปกติทันที ทุกคนต่างให้การว่าไฟดับเพียงไม่กี่วินาที แต่ในความมืดนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผู้คนต่างกรีดร้องโกลาหล และในความวุ่นวายนั้นเอง มีอะไรที่ซ่อนอยู่ ผมเริ่มสอบปากคำนิวตัน เจ้าของสร้อย เขานั่งอยู่บนโซฟาหนังสีดำอย่างสบายใจ คุณเควินสร้อยเส้นนั้นมันมีค่ามากกว่าที่คุณคิดนะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย แต่แฝงไปด้วยความเย้ยหยัน มันไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน แต่มันคือเกียรติยศของตระกูลผม ผมมองไปที่รองเท้าหนังแกะของเขา มันเงาวับไร้ที่ติ แต่แล้วผมก็สังเกตเห็นรอยถลอกเล็กๆ ที่ปลายรองเท้าข้างขวา ซึ่งมันไม่ควรมี หรือว่านี่คือเบาะแสแรก ผมเริ่มสอบปากคำมาดามโรส ภรรยาสาวของนิวตัน เธอดูงดงามราวกับนางฟ้า และเธอก็ให้การอย่างละเอียด ฉันกลัวมากค่ะคุณนักสืบ ตอนไฟดับ ฉันกรีดร้องเสียงดังเลยค่ะ เธอพูดพลางจิบแชมเปญอย่างใจเย็น ฉันจำได้ว่าฉันยืนอยู่ข้างๆสร้อย และฉันก็เห็นเงาบางอย่างเคลื่อนไหวในความมืด แต่มันก็เร็วมากจนฉันมองไม่ทัน ผมมองเข้าไปในดวงตาของเธอ มันดูไร้เดียงสา แต่ทำไมผมถึงรู้สึกเหมือนกำลังถูกหลอก การเล่าเรื่องที่ละเอียดเกินไป มันอาจจะซ่อนบางอย่างเอาไว้ หรือนี่คือการแสดงชั้นยอดของนักแสดงสาวสวยคนนี้ ต่อมาก็ถึงคิวของโจ บริการหนุ่มที่ดูจะประหม่าเป็นพิเศษ ผมไม่เห็นอะไรเลยครับ ตอนไฟดับ ผมทำถาดหลุดมือ แล้วก็ทำแก้วแตก เขาสั่นเทา ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ ครับ ผมสังเกตเห็นว่ามือของเขาสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำให้ผมเอะใจคือ เขาไม่สบตาผมเลย และเมื่อผมถามเขาว่า คุณทำแก้วอะไรแตก เขาก็หยุดนิ่งไปทันที แก้วแชมเปญครับ เขาตอบด้วยเสียงที่แผ่วเบา แต่ทำไมผมรู้สึกว่าเขาโกหก ถ้าเขาทำแก้วแชมเปญแตก ทำไมผมไม่เห็นเศษแก้วที่พื้น หรือว่าเขากำลังพยายามปกปิดอะไรบางอย่าง ในขณะที่ทุกคนกำลังสับสน ผมก็ตัดสินใจใช้กล้อง UV ตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง และสิ่งที่ผมพบก็คือ คราบสารเรืองแสงปริศนา ใช่ครับ มันเป็นคราบเล็กๆ ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และมันก็อยู่บนโต๊ะวางสร้อย ซึ่งมันก็เป็นตำแหน่งที่มาดามโรสยืนอยู่ และเมื่อผมลองเอาไฟ UV ส่องไปที่รองเท้าของนิวตัน มันก็เรืองแสงขึ้นมาทันที นี่มันหมายความว่าอะไรกัน หรือว่านิวตันไม่ได้ใส่รองเท้าคู่นั้นตอนที่ไฟดับ หรือว่ามันมีสารเรืองแสงอะไรบางอย่างที่ติดอยู่กับตัวสร้อย ที่ผมยังไม่รู้ ผมกลับมาที่สำนักงานและเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเพชร อัญมณีแห่งแสงจันทร์ ทันที และผมก็พบความจริงที่น่าตกใจสร้อยเส้นนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความสวยงาม แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความรักของพ่อและลูกสาว เอมมี่ ลูกสาวของนิวตัน คือผู้ที่ออกแบบและสร้างสร้อยเส้นนี้ขึ้นมาด้วยมือของเธอเอง แต่เธอก็เสียชีวิตไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว ด้วยโรคร้าย และนิวตันก็บอกว่าสร้อยเส้นนี้คือสิ่งเดียวที่ทำให้เขายังคงนึกถึงลูกสาว แต่ทำไมเขาถึงดูไม่เสียใจเลยที่มันหายไป หรือว่าเขาซ่อนความรู้สึกเอาไว้ หรือว่านี่คือการทำร้ายตัวเองในรูปแบบหนึ่ง ผมเริ่มสงสัยในเรื่องไฟดับ ทันที ผมจึงขอตรวจสอบระบบไฟฟ้าของคฤหาสน์และผมก็พบว่ามันไม่มีความผิดปกติใด ๆ ไม่มีไฟฟ้าลัดวงจร ไม่มีอะไรเสียหาย แล้วไฟมันดับได้ยังไงกันคำตอบเดียวก็คือ มีคนจงใจทำให้มันดับ และเมื่อผมตรวจสอบกล้องวงจรปิด ผมก็พบว่าภายในห้องจัดงานเลี้ยง ไม่มีกล้องตัวไหนทำงานเลย มีเพียงกล้องตัวเดียวที่อยู่นอกห้อง ที่จับภาพโจบริกรหนุ่ม ที่กำลังยืนอยู่หน้าตู้ควบคุมไฟ และเขาก็ทำท่าทางเหมือนกำลังกดอะไรบางอย่าง แต่ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น และเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ยังไง ผมตัดสินใจเรียกโจมาสอบปากคำอีกครั้ง และครั้งนี้ผมก็ไม่ได้ถามเขาเรื่องสร้อย แต่ผมถามเขาเรื่องเอมมี่ ลูกสาวของนิวตัน ทันทีที่ผมพูดชื่อเธอ ดวงตาของเขาก็เบิกกว้างด้วยความตกใจ คุณรู้จักเอมมี่ด้วยหรอครับ เขาพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ผมจึงหยิบภาพถ่ายของเอมมี่ขึ้นมาให้เขาดู คุณรู้จักเธอดีกว่าที่คิดใช่ไหม โจร้องไห้ออกมาทันที เธอคือคนรักของผมครับ เธอเสียชีวิตเพราะพ่อของเธอไม่ยอมให้เธอไปหาหมอ เขาอยากให้เธออยู่บ้าน เพื่อดูแลเรื่องธุรกิจ โจเล่าเรื่องราวทั้งหมด เขาและเอมมี่วางแผนจะหนีไปด้วยกัน แต่เธอก็จากไปก่อน และสร้อยเส้นนี้คือสิ่งสุดท้ายที่เธอสร้างขึ้นมาเพื่อเขา แต่ก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เธอได้นำสร้อยเส้นนี้ไปซ่อนไว้ และเขาคือคนที่รู้ว่ามันอยู่ไหน ผมพาโจกลับมาที่คฤหาสน์และเขาก็พาผมตรงไปที่ห้องทำงานของนิวตัน โจเดินตรงไปที่ตู้หนังสือเก่าแก่ และหยิบหนังสือเล่มหนึ่งออกมา นี่คือหนังสือเล่มโปรดของเอมมี่ครับ และเธอบอกผมว่า เธอซ่อนมันไว้ที่นี่ โจเปิดหนังสือเล่มนั้นออก และภายในปกหนังสือที่ถูกเจาะเป็นช่อง ก็มีสร้อยคอเพชรเส้นนั้น ซ่อนอยู่ มันไม่ได้หายไปไหนเลย มันแค่ถูกซ่อนเอาไว้ โดยคนที่ต้องการให้มันถูกปกป้อง นิวตันปรากฏตัวขึ้นที่ประตู เขามองมาที่สร้อยด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า คุณเควิน คุณคิดว่าผมเป็นคนยังไง เขาถาม คุณก็แค่พ่อที่เสียใจและพยายามรักษาความทรงจำของลูกสาวเอาไว้เท่านั้นเอง ผมตอบ ใช่ครับ ผมคือคนที่รู้สึกผิด ผมพยายามที่จะหาสร้อยเส้นนี้มาโดยตลอด แต่ผมก็ไม่เคยหาเจอจนถึงวันนี้ ขอบคุณนะครับ นิวตันพูด และเขาก็สวมกอดโจ และน้ำตาของเขา และนั่นแหละครับ คือเรื่องราวทั้งหมดของคดีสร้อยคออาถรรพ์คดีที่ตลกร้ายที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา มันสอนให้เราทุกคนรู้ว่า สิ่งของไม่ได้มีค่าทุกตัวมันเอง แต่มันมีค่าเพราะเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลัง สำหรับใครที่ชอบการสืบสวนสอบสวนแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Detective Code M ของเราไว้นะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วถ้าใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้ หรืออยากให้ผมไปไขคดีไหน ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคดีต่อไป สวัสดีครับ